ค่ะนักเรียน ในวิชาวิทยาศาสตร์เพิ่มเติมวันนี้นะคะ ก็จะยังอยู่ในเรื่องของกิจกรรมแบบฝึกปฏิบัติโครงงานวิทยาศาสตร์อยู่นะคะ ส่วนในภาคเรียนที่สองนี้นะคะ เราก็จะไปในเรื่องของ การฝึกปฏิบัตินะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าเรานั้นจะเรียน เรื่องอะไรกันนะคะ ตามที่เราทราบกันแล้วนะคะ ว่าจุดประสงค์ของวิชานี้นะคะ ก็เพื่อให้นักเรียนนั้นมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการทำโครงงานวิทยาศาสตร์นะคะ และสองเพื่อพัฒนาความสามารถของนักเรียนตามความถนัดความสนใจ และตามศักยภาพของนักเรียนเองนะคะ ข้อที่สามเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีกระบวนการทำงานอย่างเป็นระบบระเบียบ และสามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในการทำโครงงานวิทยาศาสตร์ได้นะคะ ขั้นตอนนะคะของการเรียนนะคะในวิชานี้ก็คืออันที่หนึ่งนะคะก็จะต้องศึกษาหาความรู้นะคะจากใบความรู้ที่คุณครูกำหนดให้นะคะสองฝึกปฏิบัติตามกิจกรรมที่คุณครู กำหนดไว้ให้นะคะสามบันทึกผลการปฏิบัตินะคะบันทึกผลของการฝึกหัดลงในบันทึกการปฏิบัติงานที่คุณครูแจกให้ในสมุดเล่มเล็กนะคะ และสี่นะคะทดสอบความรู้หลังเรียนห้าฝึกปฏิบัติด้วยตนเองด้วยการทำโครงงานวิทยาศาสตร์นะคะ ขั้นตอนการฝึกทำโครงงานวิทยาศาสตร์นะคะจะมีทั้งหมดห้าขั้นตอนนะคะตามที่นักเรียนเรียนไปแล้วก็จะมีขั้นที่หนึ่งนะคะทักษะการฝึกก่อนการทำโครงงานนะคะซึ่งเราเรียนไปแล้วนะคะมีทั้งหมดสิบทักษะนะคะ อันที่สองก็คือเริ่มต้นการทำโครงงานนะคะฝึกการเลือกเรื่องที่นักเรียนสนใจในการทำโครงงานซึ่ง ในวันนี้นะคะเราจะเริ่มเป็นเรื่องที่หนึ่งของหัวข้อที่สองนะคะ ในสไลด์นี้นะคะคุณครูจะทบทวนนะคะว่าขั้นตอนการฝึกทำโครงงานวิทยาศาสตร์นั้นมีทักษะอะไรบ้างนะคะก็ อันนี้ขั้นที่หนึ่งซึ่งเราเรียนไปแล้วนะคะจะมีทั้งหมดนะคะสิบทักษะนะคะ ก็จะมีทักษะพื้นฐานที่จำเป็นก็คือทักษะการสังเกตทักษะการวัดนะคะทักษะการจำแนกนะคะทักษะการคำนวณนะคะทักษะการกำหนดและควบคุมตัวแปรนะคะจากนั้นเราก็จะต่อกันด้วยทักษะการตั้งปัญหาทักษะการตั้งสมมุติฐานทักษะการฝึกทดลองนะคะทักษะการฝึกการสื่อความหมายและจัดกระทำข้อมูลและทักษะที่สิบนะคะทักษะการตีความหมายข้อมูลและลงข้อสรุปซึ่งทักษะที่สิบนี้นะคะเราได้เรียนกันไปเมื่อเทอมที่แล้วนะคะ มาดูนะคะว่าวันนี้นะคะเราจะเรียนในขั้นตอนที่สองก็คือขั้นตอนของการเริ่มต้นการทำโครงงานฝึกเลือกเรื่องที่นักเรียนสนใจนะคะ ฝึกเรื่องจาก ที่นักเรียนสนใจจากหนังสือพิมพ์หรือวารสารนะคะอันนี้คือเรื่องที่เราจะเรียนกันและฝึกปฏิบัติกันในวันนี้นะคะ มาดูนะคะจุดประสงค์นะคะของกิจกรรมนี้นะคะก็คือเพื่อให้นักเรียนนั้นฝึกเลือกเรื่องที่นักเรียนเลือกได้ตามกำหนดนะคะสอง บันทึกผลการทำปฏิบัติกิจกรรมตามที่กำหนดได้และสาม บันทึกผลการเลือกเรื่องที่นักเรียนสนใจได้นะคะ ต่อไปนะคะมาดูนะคะการฝึกเลือกเรื่องที่สนใจจากหนังสือพิมพ์หรือวารสารนะคะการเลือกเรื่องที่นักเรียนสนใจจากหนังสือพิมพ์หรือวารสารเนี่ยนะคะ การเลือกเรื่องหรือปัญหาที่ศึกษาเพื่อทำโครงงานวิทยาศาสตร์จากหนังหนังสือพิมพ์นะคะหนังสือพิมพ์นั้นเป็นสื่อที่มีผู้ใช้บริการเนี่ยเป็นจำนวนมากที่สุดในอดีตนะคะเป็นแหล่งข้อมูลที่สามารถตรวจสอบข้อเท็จจริงได้เพราะว่าหนังสือพิมพ์เนี่ยนะคะมีหลักฐานเป็นตัวอักษรมีหลักฐานเป็นลายลักษณ์อักษรสามารถที่จะตรวจสอบได้นะคะและภายในหนังสือพิมพ์แต่ละฉบับก็จะประกอบไปด้วยการพาดหัวข่าวนะคะคอลัมน์และก็บทบรรณาธิการนะคะ คอลัมน์ในหนังสือพิมพ์เนี่ยนะคะจะมีมากมายหลายอย่างให้นักเรียนได้เลือกนะคะให้นักเรียนเลือกศึกษาตามความสนใจและแต่ละคอลัมน์ที่นักเรียนสนใจนักเรียนสามารถที่จะศึกษารายละเอียดและนำไปสู่การเลือกเรื่องเพื่อทำโครงงานได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะในวารสารวารสารก็จะเป็นสื่ออีกประเภทหนึ่งที่ใช้ศึกษาหาความรู้ได้นะคะและนักเรียนสามารถที่จะนำผลของการศึกษาวารสารเนี่ยมาเลือกเรื่องนะคะเพื่อทำโครงงานตามที่ตนสนใจได้เช่นกันนะคะสิ่งสำคัญนะคะในการเลือกเรื่องเพื่อทำโครงงานก็คือนักเรียนสนใจอยากศึกษานะคะ ต้องการแสวงหาคำตอบนะคะแล้วก็อยากทดลองนะคะหรือตรวจสอบคำกล่าวนั้นๆด้วยตนเองนะคะเป็นเรื่องที่นักเรียนสนใจอยากศึกษาและต้องการหาคำตอบด้วยตนเองนั่นเองนะคะอ่ะคราวนี้นะคะมาดูตัวอย่างนะคะว่า ตัวอย่างจากเรื่องของจากข่าวที่นักเรียนอ่านเนี่ยนะคะสามารถที่จะเอามาเป็นหัวข้อในการทำโครงงานได้นะคะอย่างเช่นจากข่าวนะคะเขาบอกว่าเมื่อต้องลวกผักให้มีสีเขียวสดต้องยึดหลักสี่ประการก็คือหนึ่งน้ำน้อยนะคะสองไฟแรงสามการปิดฝาสี่เวลาสั้น นะคะ จากหัวข้อเนี่ยนะคะเราสามารถที่จะนำมานำเรื่องนำมาเลือกในการทำโครงงานวิทยาศาสตร์ได้นะคะอย่างเช่นการลวกผักใช้เวลานานเท่าไหร่นะคะผักจึงจะมีสีสวยนะคะ ถ้าเป็นครูนะคะครูจะนำผักมาสี่อัน นะคะสี่ชุดชุดที่หนึ่งต้มนะคะโดยใช้เวลาห้านาที ชุดที่สองนะคะต้มโดยใช้เวลา แปดนาทีนะคะชุดที่สาม นะคะต้มโดยใช้เวลาแปด เก้า สิบ สิบเอ็ดนะ สิบเอ็ด นาทีนะคะ และชุดที่สี่ ใช้เวลา สิบสี่ นาที นะคะ แล้วมาดูกันว่าผักที่ต้ม นะคะ ด้วยเวลา ห้า นาที แปด นาที สิบเอ็ด นาที และ สิบสี่ นาที อันไหนมีสีสวยสุดนะคะ สมมุติว่าต้มด้วยเวลา แปด นาที มีสีสวยที่สุด ครูก็จะสรุปว่านะคะ ผักลวกนะคะ ใช้เวลาในการลวกนาน แปด นาทีจะให้สีสวยที่สุดแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นหัวข้อที่สามารถที่จะนำมาทำโครงงานวิทยาศาสตร์ได้นะคะ อันที่สอง ลวกผักแบบเปิดฝากับไม่เปิดฝา มีผลต่างกันอย่างไรนะคะ ถ้า เรื่องนี้นักเรียนเลือกเอามาทำโครงงานวิทยาศาสตร์ การทำโครงงานวิทยาศาสตร์ก็จะทำโดยการเอาผักมาสองชุดนะคะ เป็นผักคะน้าที่ปลูกจากที่เดียวกัน แหล่งเดียวกันนะคะ จำนวนน้ำหนักของผักคะน้าเท่ากันนะคะ สองชุด เอามาต้มในเวลาเท่ากัน สมมุติว่าต้มโดยใช้เวลา สิบ นาทีนะคะ ใช้เวลาในการต้ม สิบ นาที แล้วก็มาดูนะคะ หม้อที่หนึ่งปิดฝา หม้อที่สองไม่ปิดฝา แล้วมาดูว่า ผักที่อยู่ในหม้อที่ปิดฝากับหม้อที่ไม่ปิดฝา อันไหนเมื่อผ่านไปแล้ว สิบ นาที มีสีสวยน่ากินกว่ากัน นะคะ อันนี้ก็เป็นหัวข้อในการเริ่มทำโครงงานวิทยาศาสตร์ได้นะคะ มาดูนะคะ จากวารสารเขาบอกว่าเลิกใช้สารเคมีฆ่าแมลง ซึ่งเป็นพิษต่อสิ่ง ต่อชีวิตและสิ่งแวดล้อม โดยหันมาใช้สารสกัดจากธรรมชาติ นะคะ จากหัวข้อนี้เราสามารถที่จะเอามาทำเป็นโครงงานวิทยาศาสตร์ได้นะคะ อย่างเช่น สารธรรมชาติชนิดใดไล่แมลงได้นะคะ อันนี้ก็คือมาจากหัวข้อ หัวข้อวารสารอันนี้นะคะ หรือโครงงานวิทยาศาสตร์ที่ พืชตามธรรมชาติชนิดใดไม่มีแมลงมารบกวน นะคะ ก็จะได้มาจากหัวข้อนี้ มันก็จะเป็นหนทางที่จะนำไปสู่การศึกษานะคะว่าพืชอันไหนบ้างที่ แมลงไม่มารบกวนนะคะ เราก็จะต้องไปศึกษา เราก็จะได้ความรู้เรื่องนี้เนาะ สารธรรมชาติชนิดใดบ้างสามารถไล่แมลงได้ อันนี้เราก็ต้องไปศึกษานะคะ มันก็จะเป็นที่มาของการทำโครงงานวิทยาศาสตร์จากหัวข้อของวารสารนะคะ ที่เราอ่านเจอแบบนี้ค่ะนะคะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะ อ่ะ คราวนี้นะคะ มาดูงานของนักเรียนนะคะ ให้นักเรียนนะคะ อ่านเรื่องนะคะ จากหนังสือพิมพ์ หรือจากวารสารอะไรก็ได้นะคะ แล้วนักเรียนก็ใส่ปัญหาที่จะนำมาใช้ในการทำโครงงานไปสองหัวข้อ นะคะ อ่ะ อันนี้นะคะ อ่า ถ้านัก ถ้านักเรียนไม่มีหนังสือพิมพ์อ่าน นะคะ นักเรียนสามารถดูได้จากเว็บไซต์นะคะ ในอินเทอร์เน็ตนะคะ ใน Google Search มานะคะ อาจจะเป็นหนังสือพิมพ์อะไรก็ได้ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็น Daily News อย่างเดียวนะคะ ไทยรัฐก็ได้นะคะ ข่าวสดอะไรก็ได้นะคะ มติชนอะไรก็ได้นะคะ อ่ะ คราวนี้นะคะ มาดูข้อนี้เขาบอกว่าจากวารสารเทคโนโลยีชาวบ้านปีที่หก ฉบับที่ เก้าสิบสี่ เขาบอกว่าผงบอแรกสองช้อนผสมน้ำแล้วนำไปเช็ดถูคราบสกปรกหรือ ลาที่อยู่บนภาชนะต่างๆนะคะเราจะเลือกเรื่องมาทำโครงงานได้ยังไงนะคะก็คือเช่น ถ้าเป็นครูนะครูก็จะบอกว่าผงบอแรกสองช้อนผสมน้ำ กี่ลิตรจึงจะสามารถเช็ดถูคราบสกปรกได้แบบนี้นะคะครูครูก็จะใส่แบบนี้เป็นหนึ่งข้อหรือ ผงบอแรกสองช้อนผสมน้ำสามแก้ว สามารถกำจัดเชื้อราที่ขึ้นบนรองเท้าได้หรือไม่แบบนี้ค่ะครูแล้วครูก็จะไปทำการทดลองอันนี้ก็คือได้หัวข้อโครงงานละสองอัน นะคะนักเรียนจะทำแบบไหน นะคะนักเรียนก็ใส่มานะคะ ต่อไปนะคะ นักเรียนศึกษาหนังสือพิมพ์และเลือกเรื่องจากหนังสือพิมพ์นะคะโดยบันทึกว่าหนังสือพิมพ์ฉบับที่เท่าไหร่คอลัมน์อะไรนะคะรายละเอียดที่นักเรียนบันทึกมีว่ายังไงบ้างนะคะและเรื่องนี้ เรื่องนี้ที่นักเรียนไปค้นคว้ามามันสามารถทำโครงงานได้ชื่อว่าอะไรบ้างใส่มาตรงนี้นะคะอันนี้คืองาน ที่เราทำกันในห้องเรียนนะคะ อ่ะคราวนี้นะคะมาดูงานที่นักเรียนจะต้องทำส่งครูบ้างนะคะ ก็คือหน้านี้ค่ะ งานในหน้านี้นะคะให้นักเรียนศึกษาจากหนังสือพิมพ์หรือวารสารซึ่งบอกไปแล้วนะคะว่าให้ค้นใน อินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะหรือจากหนังสือพิมพ์เป็นฉบับก็ได้ถ้าบ้านใครมีนะคะแต่ถ้าบ้านใครไม่มีก็ไปดูในอินเทอร์เน็ตเอานะคะ จากหนังสือพิมพ์อะไรนะคะฉบับวันที่เท่าไหร่เนาะแล้วก็คอลัมน์อะไรนะคะเขียนรายละเอียดของเนื้อเรื่องที่เรียนอ่านมา ใส่ลงมาย่อๆนะคะแล้วนักเรียนจะเอามาทำโครงงานจากเรื่องอ่านย่อๆเนี่ยจากเรื่องที่เรียนอ่านแล้วเขียนมาย่อๆเนี่ยนักเรียนเอามาเลือกหัวข้อโครงงานเรื่องอะไรบ้างเขียนมาสองอันนะคะ อ่ะอันนี้ข้อที่หนึ่งจากหนังสือพิมพ์เนาะอันที่สองจากวารสารวารสารบทความทั่วไปนะคะก็เหมือนเดิมนะคะวารสารอะไรฉบับวันที่เท่าไหร่ปีที่เท่าไหร่ นะคะเขียนเรื่องย่อๆมานะคะ เขียนเรื่องย่อๆมา ว่าเรื่องที่นักเรียนไปพบเจอมีอะไรบ้างเนื้อหาเป็นยังไงนะคะจากนั้นก็ เอามาเขียน นะคะจากเรื่องย่อๆเนี่ยนะคะจากเรื่องย่อๆเนี่ยเอามา เขียนเป็นหัวข้อการทำโครงงานวิทยาศาสตร์สองอัน นะคะก็ งานในบทนี้นะคะมีแค่นี้นะคะสิ่งที่เป็นมอบหมายให้นักเรียนทำก็คือบันทึกผลของการ ศึกษาหาความรู้ลงไปนะคะ ในแล้วก็บันทึกลงไปในสมุดเล่มเล็กนะคะในหน้าที่หกสิบแปดนะคะที่นักเรียนจะต้องส่งครูก็คือหน้านี้นะคะหน้าที่หกสิบแปดในสมุดเล่มเล็กนะคะ อ่ะต่อไปนะคะเมื่อ หาหัวข้อนะคะจากวารสารจากหนังสือพิมพ์แล้วนะคะนักเรียนก็มาทำนะคะ ข้อสอบ นะคะท้ายบทซึ่งมีทั้งหมดห้าข้อเหมือนเดิมค่ะทำลงไปในนี้ได้เลยแล้วถ่ายรูปนะคะส่งครูเนาะข้อสอบก็จะอยู่ในหน้าที่หกสิบเก้านะคะ ข้อสอบอยู่ในหน้าที่หกสิบเก้าถ่ายรูปหน้าหกสิบแปดกับหกสิบเก้าส่งครูนะคะโอเคค่ะงานวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะก็ให้นักเรียนทำงานส่งนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะคราวหน้านะคะนักเรียน โอเคค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆ